จักรวาลแทบจะแตะกันไม่ถึงเลยนะครับ จะไปดวงจันทร์กันแล้ว สงครามนี้นะครับ เป็นสงครามราคาเกี่ยวกับความนิยมของ Dogecoin และ Bitcoin รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับครับ วันนี้มาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dogecoin และ Bitcoin เช่นเคยใครเป็น เอฟ ซี ของเหรียญนี้นะครับ ก็เรามีข่าวคราวนะครับ ในการอัปเดตเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สองเหรียญนี้นะครับ ใครจะไปดวงจันทร์ก่อนนะครับ แย่งกันมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่ามความความโกลาหลนะครับ ของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้การซื้อขายของราคา Bitcoin และ Dogecoin ต่างก็ประสบปัญหาอย่างหนักหน่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และมีการเทขายยกใหญ่เนื่องจากทนการขาดทุนไม่ไหวนะครับ ซึ่งทำให้ตลาดคริปโตคริปโตเคอเรนซีนะครับสูญเสียมูลค่าโดยรวมไปกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ มาซีทีผู้ดำรง ซี อี โอ บริษัทรถไฟฟ้านะมหานเธอนะครับ อย่างเทสลานั่นเองนะครับ อย่างอีลอน มัสก์ได้ออกมาประกาศที่จะพา Dogecoin ไปดวงจันทร์นะครับ ในขณะวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา BitMEX นะครับ แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีนะครับ ได้ออกมาประกาศว่าจะทำให้ Bitcoin เอาชนะ Dogecoin ด้วยการพามันไปดวงจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ สงครามแห่งอวกาศจึงอุบัติมากยิ่งขึ้นนะครับ ทาง BitMEX นะครับ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ว่าเราไม่ได้ต่อต้าน Dogecoin แต่เรารู้สึกว่าเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ที่จะช่วยให้ Bitcoin ไปถึงดวงจันทร์ก่อน ด้วยการสร้างนะครับจรวดนะครับ ไปอวกาศนะครับ และส่งไอตัวหุ่นยนต์นะครับ ที่ชื่อ Astrobic Astrobotic นะครับ เทคโนโลยีในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ เพื่อว่าจะส่งจรวดนะครับ เพื่อจะส่งให้ Bitcoin เนี่ยไปดวงจันทร์ก่อนนะครับอีลอน มัสก์ซึ่งอีลอน มัสก์ได้ประกาศนะครับ ว่าจะมีการส่ง Dogecoin นะไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยวางแผนที่จะส่งดาวเทียม Doge วัน ครับ ไปสู่ดวงจันทร์ในต้นปีหน้านะครับ การแข่งขันนะครับ ในครั้งนี้ก็ดุเดือดมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า Bitcoin และ Dogecoin นะครับ ก็จะแข่งขันกันนะครับ ว่าใครจะมาเป็นที่หนึ่ง ใครจะมาเป็นกระแสที่โด่งดังที่เป็นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ ทาง Bitcoin เนี่ยก็ก็ยังยังในเรื่องของกระแสนะครับ ก็เป็นเรื่องของที่คนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็ก็เรื่องของกระแสนะครับ ก็ยังอาจจะแพ้ Dogecoin อยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมของราคามันนะครับ ของของราคามันเนี่ยนะครับ มันก็ยังแข็งแกร่งกว่า Dogecoin นะครับ เนื่องจากว่ามีพวก กลุ่มตลาดทุนใหญ่ๆนะครับแล้วบริษัทใหญ่ๆเข้าไปซื้อ Bitcoin มากกว่านะครับเป็นทรัพย์สินที่ เป็นตัววัดมูลค่านะครับของบริษัทซึ่ง Dogecoin ยังไปไม่ถึงนะครับแต่ Dogecoin ในเรื่องของกระแสเนี่ยก็ เขาเนี่ยพยายามที่จะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่การเป็นที่หนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็พยายามนะครับที่จะถีบตัวเองพัฒนาเหรียญที่มันไม่มีโครงสร้างเป็นเหรียญมีมธรรมดานะครับก็เริ่มมีการที่เมื่อวานเนี่ยผมได้รายงานข่าวไปนะครับว่าทางอีลอน มัสก์เนี่ยพยายามที่จะ จะ ตอบสนองนะครับในการที่ข่าวเรื่องของวิทลิกบูแรนนะครับได้เสนอว่าเขาจะเป็นพันธมิตรกับอีลอน มัสก์นะครับในการที่จะ ให้ Dogecoin เนี่ยเข้ามานะครับบนแพลตฟอร์มหรือเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มของ Ethereum นะครับเพื่อจะเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรมและลดค่าธรรมเนียมนะครับในช่วงเดือนพฤษภานะครับคมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีลอน มัสก์ก็ได้เสนอการอัปเกรด Dogecoin นะครับโดย ทีมงานคนโปรดของเขานะครับเขาจะพัฒนา Dogecoin ให้เป็นเงินสกุลของโลกและหมายความว่ามันจะสามารถโค่น Bitcoin ลงได้อย่างแน่นอนซึ่งอันนี้เราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าสิ่งที่อีลอน มัสก์พูดออกมามันเป็นแค่กระแสหรือเปล่าหรือมันเป็นความจริง มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เรื่องของกระแสผมเชื่ออยู่แล้วนะครับว่าอ่า Dogecoin เนี่ยมันดีกว่า Bitcoin อย่างแน่นอนนะครับดูจากเหรียญที่มันไม่มีโครงสร้างมันไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วคนก็เข้าไป จับจองซื้อขายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเหรียญ Bitcoin นะครับในช่วงปีนี้ก็ เรื่องของราคาเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับจากเมื่อต้นปีเนี่ยที่คนได้กำไรจากเหรียญ Bitcoin มันก็ได้ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับติดอยู่อันดับสิบ Dogecoin นะครับก็อยู่อันดับหนึ่งเลยที่ผลตอบแทนดีเยี่ยมนะครับมีเปอร์เซ็นต์การเพิ่ม ขึ้นอย่างมากเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกนะครับ Bitcoin อยู่อันดับสิบนะครับถึงแม้ว่าราคามันจะแพงอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่า อืมเรื่องของกระแสนะครับก็ยังสู้ Dogecoin ไม่ได้แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับตอนนี้กระแส Dogecoin ก็ drop drop ลงมากแล้วนะครับอีลอน มัสก์พยายามที่จะ กระเตื้องนะครับราคา Dogecoin ยังไง Dogecoin ก็ไม่ไม่ค่อยขึ้นนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับที่เป็น นักลงทุนรายใหญ่ก็พยายามที่จะไม่ขายนะครับ Dogecoin หรือไม่พยายามเปลี่ยนแปลง ราคาของ Dogecoin ในตลาดนะเร็วเกินไปหรือมากเกินไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นกระแสมันจะเฝือนะครับแล้วก็ไอการทำแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะคาดเดาได้ง่ายเกินไปนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็เป็นบทบาทที่สำคัญนะครับว่า Dogecoin หรือ Bitcoin จะเป็นฝ่ายชนะระดับระหว่างที่หนึ่งกับที่สิบนะครับในการผลตอบแทนยอดเยี่ยมในปีนี้แต่ผมเชื่อว่าถ้าในระยะยาวนะครับในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นเหรียญอื่นนะครับ ซึ่งเราจะว่ากันต่อไปในคลิปหลังๆสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับที่จะลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และก็กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็จะมี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปหาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการอัปเดตข่าวสารตลอดในนั้นนะครับ และความรู้ในการเทรดในแต่ละเหรียญนะครับ คนเข้าขายซื้อขายยังไงนะครับ เราก็มีความรู้มีที่ปรึกษาให้นะครับ ในนั้นก็เข้าไปหาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ อะไรที่ผมทำได้ในตอนนี้นะครับ ผมก็พยายามทำนะครับ ตอนนี้ก็ ช่องของเราก็มีปัญหาคือ อ่า อัพคลิปนะครับ ไม่ทันตามกระแสนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ รวมถึงภาพอธิบายนะครับ บางทีก็ไม่ทันจริงๆนะครับ ข่าวมันเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ เราก็จะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ เพื่อจะทำให้ รายการของเราดีขึ้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ